สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ เปิดคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ เรื่องที่ต้องระวังในเดือนตุลาคม เดือนแรงที่สุดของปี เรียกได้ว่าหลายคนคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับหมอปลายพรายกระซิบ ล่าสุดได้ทำนายในรายการแฉถามว่าเห็นว่าน้ำจะเยอะถึงเมื่อไหร่ หมอปลายตอบว่าจะถึงเดือนพฤศจิกายนและจะดีขึ้นต้นปีหน้าก็แห้งแล้งอีก ช่วงนี้น้ำค่อนข้างรุนแรง ต้องระวังต้องเก็บของพอสมควร แล้วมีเรื่องของเขื่อนที่อันตราย เขื่อนหรือที่เก็บน้ำที่มีปูนกั้นแถวแถวเกือบอีสาน ราหูย้ายครั้งใหญ่ในเดือนตุลาคมจะมีเอฟเฟกต์กับหลายอย่าง ถ้าไหว้ดีท่านเมตตา คนที่ชอบมูจะยิ่งมูได้มากกว่าเดิม ทุกราศีโดนหมด ยิ่งไหว้ยิ่งดี ยิ่งมูทางฮินดูน่ะจะดีมาก ประกอบกับสวดมนต์ โดยเฉพาะบทยอดพระกัน คนที่มูอยู่แล้วทุกอย่างจะขึ้นเหมือนยกพานขึ้นเหนือกว่าคนอื่น ท่านโยมบอกว่าที่กั้นน้ำจะแตกประมาณไม่เกิน ยี่สิบ ตุลาคมนี้ จะมีรอยเลื่อน รอยแตก รอยแยกเกิดขึ้น ต้องระวังที่เห็นเป็นเทือกเขาเก่า เป็นน้ำ แล้วน้ำลดมาก่อน น่าจะทางอีสานฝั่งเหนือ จะมีรอยร้าวขยับหนักๆเลย เดือนพฤศจิกายน แต่ขอให้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะการขยับตัวครั้งนี้จะกระทบระยะยาว ปีที่สาม เอฟเฟกต์ตัวนั้นจะย้อนกลับมาทำลายน้ำทั้งแผ่นดิน การแตกแยกต่างๆ ความคืบหน้าล่าสุด สะพรึง หลวงปู่สังวาลเขมโก เผยคำทำนายเตือนภัยพิบัติครั้งใหญ่ในไทย สุดสะพรึง เมื่อคำทำนายเตือนเหตุการณ์ล่วงหน้าของหลวงปู่สังวาลเขมโก แห่งวัดทุ่งสามัคคีธรรม จังหวัดสุพรรณบุรี ว่าจะมีเรื่องที่ต้องระวังเกี่ยวกับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ซึ่งคำทำนายได้บอกเล่าผ่านหลวงพ่อสนอง เจ้าวาดวัดสังฆทาน จังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นพระลูกศิษย์ไว้ มีรายละเอียดดังนี้ ไม่ช้าพวกเราก็ตายแล้ว แต่โลกนี้จะเดือดร้อน แต่ถ้าเราอยู่ถึงก็จะเห็นภัยสามอย่าง หนึ่ง น้ำจะท่วมภาคใต้ ฝั่งตะวันตกตายกันเยอะ เป็นครั้งที่หนึ่ง แต่ก็ตายไม่มากเท่า น้ำท่วมกรุงเทพ กรุงเทพนี่น่ะ น้ำท่วมมาก ท่วมตึกสี่ชั้นเลย ให้เตรียมน้ำมันรถไว้ให้ดีนะ เตรียมรถให้ดี อย่าใช้รถเก่านะ ถ้าน้ำท่วมกรุงเทพ ฝนจะตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ฟ้าจะมืดหมด ไม่มีแสงอาทิตย์ แสงตะวัน และไฟดับหมด เงินจะไม่มีค่า ไม่มีความหมาย เอาข้าวตักไว้ดีกว่า ตอนเจ็ดวันเจ็ดคืน สอง ท่านบอกหลวงพ่อสนองที่วัดอีกครั้งว่า เวลาฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ถ้าน้ำท่วมมาถึงชลบุรีน่ะ กวยได้เลยนะ ไปสระบุรี ไปเขาใหญ่จะไม่ตาย คลื่นยักษ์เมื่อมาถึงชลบุรี ท่วมภูเขาเลย ท่วมไปถึงวัดทุ่งสามัคคีธรรมวัดทุ่งนี่น่ะเรานั่งพื้นน้ำเปียกหัวเรือเลยนะ น้ำไปสุดนครสวรรค์เราบวชมานานเชื่อเราสิ สาม จะเกิดสงครามพระ สงครามพระไฟจะลุกทุกหย่อมหญ้าเลย สงครามพระน่ะจะเกิดเชื่อเราไหมเราทำกรรมฐานมานาน มันเป็นกรรมของคนไทยวัดทุ่งน่ะก็เหมือนกับวัดหลวงพ่อสำเภา ที่ลพบุรีน่ะเมื่อตอนหลวงพ่อเภาอยู่นี่น่ะเจริญมาก คนกรุงเทพขึ้นมาอุดมสมบูรณ์มากทุกวันนี้วัดเงียบเลยอยู่ที่ลพบุรีเราน่ะอยากจะพาพวกลูกศิษย์ไปดูตอนที่หลวงปู่สังวานอยู่น่ะอุดมสมบูรณ์เราอยากจะพาไปดูมันจะได้รู้ว่า สิ้นเราแล้วเนี่ยสุนัขก็อดข้าวท่านพูดไว้นะ หลวงปู่สังวานพูดเรื่องของอนาคตให้ฟังต่อไปว่า ให้เตรียมตัวไว้ซึ่งหลวงพ่อสนองเคยเปิดเผยว่าพอไม่นานน้ำก็ท่วมภาคใต้จนเกิดสึนามิแล้วก็มีคนตายเยอะตอนนี้น่ะเหลือเพียงสองเรื่องคือศึกพระกับน้ำท่วมกรุงเทพที่คนน่ะจะตายเยอะมาก ท่านเตือนให้ระวังไม่ต้องการให้ตื่นตระหนกอาจารย์โอเล่ญาณสัมผัสทำนายวงการบันเทิงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์โอเล่ทำนายวงการบันเทิงช็อกไม่น่าจะเป็นคู่นี้ไม่น่าจะเลิกก็ต้องเลิกกัน เชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับอาจารย์โอเล่ญาณสัมผัสที่มีรายการ The Ghost Secret ซึ่งมีสองพิธีกรหลักอย่างทอฟฟี่จากวงดนตรี สามบาทห้าสิบ และส้มเช้งชาชาชาที่ผันตัวมาร่วมรายการแห่งความลี้ลับล่าสุดอาจารย์โอเล่ก็ได้เผยเรื่องราวและคำทำนายวงการบันเทิงในปีหน้าจะมีคู่รักเลิกกันแบบช็อกวงการส่วนจะเป็นใครนั้นอาจารย์โอเล่ได้บอกว่าปีนักษัตร สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือปีกระต่ายเพราะฉะนั้นคนที่เป็นศิลปินดาราจะต้องทำใจอีกอย่างหนึ่งโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดเกี่ยวกับเรื่องของการเสียทรัพย์โดยไม่ตั้งตัวจะมีข่าวเป็นอันมาก การถูกเอาเปรียบ การแฮ็กข้อมูลถูกละเมิดจะเยอะกว่าเป็นประวัติการแต่เรื่องดีก็มีเหมือนกันช่วงปลายปีถ้าใครเป็นอาชีพศิลปินดาราจะต้องไปไหว้พระปางปาลิไล ช่วงปีหลังจะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก และช่วงหลังสงกรานต์ผู้ที่มีชื่อเสียงจะมีการสูญเสียก็จะต้องจับตาดูแต่ปีหน้าช่วงกลางปีก็ต้องระวังการสูญเสียอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับผู้มีชื่อเสียงอย่าประมาท จะเป็นผู้ชายส่วนใหญ่ และเรื่องของการลงนามเซ็นสัญญาต่างๆต้องระวัง ปีหน้าข่าวพวกนี้น่ะจะมีต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดในการลงทุน และช่วงท้ายอาจารย์โอเล่ยังเผยว่าจะมีเรื่องราวของการเลิกโดยที่เรานั้นไม่คิดว่าจะเลิก มีการเลิกรากันแบบปัจจุบันทันด่วนเลย ตั้งแต่มีนาคมเมษายนพฤษภาคมเป็นต้นไป ขอใช้คำว่ารักร้าวที่ต้องแยกทางกัน ขอใช้คำว่าช็อก ไม่น่าจะคู่นี้ ไม่น่าจะเลิกกัน ก็ต้องเลิกกัน ความคืบหน้า ห้าเรื่องผวารับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ หนึ่ง จะมียักษ์ตนหนึ่งออกมาอาละวาด เป็นผู้ชายร่างใหญ่ติดอาวุธ ไม่แน่ใจว่าเคยมีสีมาก่อนไหม จะเกิดโศกนาฏกรรมค่อนข้างรุนแรงที่เกิดจากลูกอมราคาถูก หรือปัญหาสภาวะทางการเงิน ทำให้ความเครียดเกิดขึ้นในต่างจังหวัด จนกลายเป็นข่าวใหญ่ จะมีคนตายประมาณหลักสิบ ช่วงเดือนหนึ่งถึงเดือนสาม สอง ยานพาหนะสี่ล้อ จะเกิดจากการง่วงนอน ความคึกคะนอง ทำให้เกิดอุบัติเหตุ มีคนเสียชีวิตมากในช่วงต้นปี สาม จะได้รับสิ่งใหม่ๆจากประเทศใหญ่ที่เปิดแพร่กระจาย ในเดือนหนึ่งถึงเดือนสาม ยังไม่มีโรคที่น่ากลัวเท่ากับเดือนหกถึงเดือนเจ็ด โดยที่เรานั้นจะได้รับจากประเทศใหญ่ที่เปิดมือกำแพงยาว จะมีคนเสียชีวิต แต่จะไม่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโควิด แต่เป็นโรคเกี่ยวกับปอด สี่ ในช่วงปีใหม่ มีเรื่องเกี่ยวกับไฟ จะเป็นลักษณะที่โล่ง มีลักษณะทรงสี่เหลี่ยม มีความคล้ายเวที มีคนล้นออกมา จะมีควันเปลวไฟจากอุปกรณ์ ที่ไหนอึดอัด คนเยอะให้หลีกเลี่ยง ห้า ในช่วงปี หกหก ถึงปี หกเจ็ด เป็นปีแห่งไฟ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟ จะมีการระเบิดใต้น้ำ ประเทศที่มีภูเขาไฟเยอะๆ ให้หลีกเลี่ยง ผ่าดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรคใหม่ร้ายกว่าโควิด นอสตราดามุส เมืองไทย ดาวย้ายใหญ่ อิทธิพลดาวมฤตยู ภาพรวมการเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็น่าจะยังยุ่งเหยิงอยู่ ดูค่อนข้างมีหลายเรื่อง เริ่มตั้งแต่ต้นปีมาเลย มีดาวย้ายใหญ่หลายดวง ผมขอย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวมฤตยู ย้ายออกจากลัคนาเมือง ราศีเมษ ออกไปเข้าพฤษภ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะถอยหลังกลับมาในช่วงต้นธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกครั้ง และจะอยู่ตรงนี้ไปอีกถึงช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วจะย้ายออกมาเลย การถอยหลังครั้งนี้จะส่งผลตั้งแต่ปลายปี สองห้าหกห้า เช่น การขัดแย้งวุ่นวาย เห็นความขัดแย้งเยอะ และการโจมตีซึ่งกันและกัน เป็นช่วงที่เห็นเยอะมาก อันนี้เป็นอิทธิพลของดาวมฤตยู สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ดาวราหูย้ายมาอยู่ในภพวินาศของบ้านเมือง น่าจะเกิดความผิดปกติ ระวังเกี่ยวกับสถานการณ์การเมือง น่าจะมีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง อาจจะเป็นเหตุการณ์หนักได้ เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของบ้านเมือง จะเรียกว่าเป็นตุลาอาถรรพ์ก็ได้ มีการนองเลือด มีการเปลี่ยนแปลง